การต่อสู้ระหว่างสำนักนินจากับสำนักซามูไร ข้าจะฆ่าเจ้าให้ได้เลยไอ้เจ้าสำนักซามูไร ฉันก็จะฆ่าแกให้ได้เหมือนกัน นี่นะตีลังกาม้วน เอ้ยฉันกำลังจะมาถีบแก ดูเอาไว้ซะเถอะ อย่า ฉันน่ะไม่เป็นอะไรหรอกนะ ดูสภาพของแกซะก่อนสิ เฮ้ยฉันกำลังจะสับแกแล้ว เตะ นี่นะ แกน่ะไม่มีทางสู้ฉันได้แน่นอน ไอ้เจ้าซามูไร ฉันน่ะเป็นถึงหัวหน้าสำนักเลยนะ ฉันก็เป็นหัวหน้าสำนักนินจาเหมือนกัน อีแกน่ะไม่เคยรอดจากฉันไปเลยนะ เพราะว่าฉันน่ะมันโหดที่สุดยังไงล่ะ แกอย่ามาโม้เลยนะ แกมันแค่คนคนหนึ่งเท่านั้นแหละ คนคนหนึ่งที่มีความสามารถในการฉีกขาตีลังกา ใช่ไหม ฮี่อย่าขี้โม้ไปหน่อยเลย นั่นมันช้างทรงของพระนเรศ ไอ้ก้านกล้วย เอาเฮ้ย เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ เอาล่ะกลับมาแล้ว ยี่ขาขาดเลย ไม่เป็นไร ฉันมีวิชาอาคมในการดึงดูดขาให้กลับมาใช้งานได้ วิชาอาคมอะไรของแกอีก แกยังดูดมาใส่ไม่ได้เลยนะเนี่ยตอนเนี้ย ก็มันอยู่หลังแกไงล่ะฮะ ยาย ขาของข้าจงกลับมาเดี๋ยวนี้ กลับมาแล้ว <laughs> ตอนนี้ขาของฉันก็กลับมาแล้วสินะ ทีนี้ก็เหลือแค่โยนมีดใส่แก แกโยนไม่โดนฉันหรอก อ๋อใช่ แกคิดถูกแน่นอน แล้วแกจะโยนมาทำไม ก็แกลองดูนี่สิ ฉันคำนวณอุณหภูมิ แรงสปริง แรงเหวี่ยงเอาไว้หมดแล้ว ที่เหลือก็แค่ติดกล้องโกโปรเอาไว้ที่มีด แกจะทำอะไรอ่ะ นี่ไง เฮ้ย แรงสปริง อ้าขาข้าขาดไปแล้ว เอ้ย ใครก็ได้ช่วยข้าด้วย ที่นี่มันซอยเปลี่ยว ยายฉันจะฆ่าแก ไอ้เจ้านินจา เฮ้ย เจ้า นี่นะตีลังกาเลย ข้า ลงมา เฮ้ย จ้า เอาล่ะ มีดของข้า ช่างมันเถอะ ข้าจะเตะเจ้าแล้วนะ แต่ก่อนอื่นข้าขอโชว์วิชาอะไรสักหน่อยนะ อียะ ฮ่าฮ่าฮ่าวิชาฉีกขาของข้ายังไงล่ะ แกคงทำไม่ได้หรอกนะ ฮะ อะไรกันวะเนี่ย อี เอาล่ะ คงต้องใช้วิชานี้แหละ ตีลังกาเหาะเหินเดินอากาศ ย่า ถีบหัว เออข้าตายแล้ว สำนักนินจาก็กลับมาเป็นอันดับหนึ่งอยู่ดีนั่นแหละ ในแคว้นเนี่ยสำนักนินจาเป็นอันดับหนึ่ง เพราะทุกครั้งเนี่ย เราจะต้องมีการต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงตำแหน่งสำนัก น่า ข้าไปดีกว่า